สังหารโหดหนุ่มเภสัชไม่พอใจ ปล้นร้านแต่ไร้ทรัพย์ ตำรวจในพื้นที่ แอล เอ กำลังไล่ล่าฆาตกรในวิดีโอฉบับนี้ ซึ่งได้ยิงพนักงานร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเสียชีวิตระหว่างพยายามปล้นร้าน เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ผู้ต้องสงสัยสวมหมวกสีฟ้าและหน้ากากฮาโลวีน ได้เข้าไปในร้าน Jack in the Box สาขา El Monte รัฐแคลิฟอร์เนีย พร้อมอาวุธปืนพก เขาได้กระโดดข้ามเคาน์เตอร์ก่อนจะใช้ปืนขู่พนักงานสองราย หนึ่งในพนักงานก็คือฮวน มานูเอล วีโด วัย ยี่สิบห้า ปี ผู้ร้ายได้บอกให้ฮวนเอาเงินสดในร้านให้เขา แต่ทางร้านยังไม่มีเงินสด ผู้ร้ายรายนี้โมโหที่ต้องเสียแรงฟรี จึงตัดสินใจริบชีวิตของฮวน แทนการจากไปมือเปล่า หลังจากยิงฮวน ผู้ร้ายได้รีบหลบหนีไปในรถที่จอดรออยู่บนถนน ในขณะที่ฮวนซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังของร้าน ต้องทรมานจากบาดแผลลูกกระสุนที่ลำตัวท่อนบนของเขา แอล เอ County ได้ขอความช่วยเหลือจากประชาชนในการติดตามตัวมือปืนและผู้สมรู้ร่วมคิด คุณแม่ของเหยื่อได้ร่ำไห้อาลัยอาวรณ์ต่อการสูญเสียลูกชาย พร้อมร้องขอความยุติธรรมฮวนเพิ่งจะเรียนจบด้านเภสัช และเขาเพิ่งจะขอแฟนสาวสมัยเรียนโรงเรียนมัธยมด้วยกันมาเป็นเพื่อนร่วมชีวิต